สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูชุดเดียวบน ประจำงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เอาเช้านี้อาจารย์จะวางเป็นชุดเดียวนะคะ ลองดูสิคะว่ามันจะน่าสนใจไหมนะคะ ชุดนี้ก็เป็นสูตรค่อนข้างยากหน่อยนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวเลขที่ได้มามันได้มาแค่ชุดเดียวนะคะ ลองดูนะคะเผื่อใครชอบแบบนี้นะคะ ในสูตรนะ จะมีทั้งหมดสามสูตรเลยนะคะ เป็นสูตรที่หนึ่งที่สองที่สามแต่ละสูตรเราก็จะได้เลขแค่ตัวเดียวอ่ะสูตรแรกเนี่ยค่ะเราจะใช้แสนคูณสองบวกหมื่นคูณสองบวกหลักพันบวกร้อยบนคูณด้วยสองบวกสิบบนคูณสองบวกร้อยครั้งที่สองบวกเจ็ดคงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะต่อมาในสูตรที่สองเนี่ยเราก็ใช้หมื่นบวกกับพันคูณสองบวกหน่วยครั้งที่สองบวกแปดคงที่มีค่าเท่ากับ x สูตรที่สามจะใช้แสนบวกพันบวกสิบบนคูณสองบวกร้อยครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะนะมีทั้งหมดสามสูตรนี้ มาเริ่มดูตั้งแต่สูตรแรกเลยนะคะงวดแรกด้วยนะคะเรามาดูตรงงวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะคะท่านผู้ชมสี่หนึ่งเจ็ดเป็นเป็นชุดวัดดวงนะคะ ชุดแบบนี้นะมันก็มีโอกาสมาได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแนวตัวเลขมันก็อยู่ในแนวที่เราหาได้มานะคะ มาดูตรงแสนคูณด้วยสองแสนก็คือเลขเก้าเก้าสองเป็นสิบแปดสองเก้าสิบแปดเนี่ยก็หลักแสน หลักแสนอ้าวอาจารย์ทำผิดงวดนะคะสี่หนึ่งเจ็ดงวดที่ออกสี่หนึ่งเจ็ด งวดนี้ สี่หนึ่งเจ็ด เราต้องย้อนไปหนึ่งงวดนะคะท่านผู้ชม ก็จะได้ หลักแสนเลขสาม สามสองก็เป็นหก ตัวแรกเลยนะคะ หมื่นคูณสองแล้วก็พัน หมื่นก็คือเลขหก หกคูณสองเป็นสิบสองแล้วก็พันเลขหนึ่ง หกคูณสองเป็นสิบสองพันเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็น ร้อยบนคูณสองแล้วก็สิบบนคูณสอง ร้อยก็แปดสิบก็ศูนย์ แปดสองก็เป็นสิบหกศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ แล้วก็ร้อยครั้งที่สองบวกเจ็ดคงที่ร้อยครั้งที่สองเลขสอง อ่า อ่าแล้วก็เจ็ดคงที่ หกกับสองก็เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหกก็เป็นสิบห้า ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับเจ็ดก็เป็นสิบสี่ตัวแรกได้เลขสี่นะ ต่อมานะคะตัวที่สองเอ้ยสูตรที่สองนี่นะคะเราจะใช้หมื่น หมื่นแล้วก็พันคูณสอง หมื่นคือเลขหกพันคือเลขหนึ่งหนึ่งคูณสองก็ได้สองก็ได้หกกับสอง ตัวแรกก็คือหมื่นหก พันเลขหนึ่งคูณกับสองได้สอง บวกหน่วยครั้งที่สอง หน่วยครั้งที่สองเลขเลขห้านะคะเลขห้า แล้วก็บวกกับแปดคงที่นะคะ หกกับสองเป็นแปด แปดกับแปดก็เป็นสิบหกหกกับห้าก็เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง ต่อมาสูตรที่สามแสน แสนบวกพันนะคะ แสนเลขสามบวกพันเลขหนึ่ง แสนเลขสาม บวกพัน เลขหนึ่งนะคะ แล้วก็บวกสิบบนคูณด้วยสองสิบบน สิบบนเลขศูนย์ศูนย์คูณกับสองก็ได้ศูนย์ ร้อยครั้งที่สองร้อยครั้งที่สองก็คือเลขสองนะคะ ร้อยครั้งที่สองก็เอามาเลยค่ะร้อยครั้งที่สองคือเลขสองตัวนี้ แล้วก็บวกกับหนึ่งคงที่ ตรงนี้เลขสองนะคะ จางๆไปเนี่ยค่ะ แล้วก็สามกับหนึ่งเป็นสี่ สี่เป็นหกหกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดอ่าได้นะคะจะ มันจะเป็น สูตรแรกๆเลยนะคะที่อาจารย์ทำขึ้นมาแต่ยังไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวเดียวเราต้องเรียนสูตรอื่นๆไปเยอะๆก่อนนะคะว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมนะคะ อ่ามาออกมาที่สี่หนึ่งเจ็ดนี่นะคะก็มาตรงเลยนะคะ สำหรับงวดแรกเนี่ย ต่อมาเรามาดูงวดที่สองค่ะ งวดที่สองตรงสี่ศูนย์ห้านี่นะคะ เรามาดูแสนคูณสองแล้วก็หมื่นคูณสอง แสนเลขแปด แปดสองสิบหก แล้วก็เออเก้าสอง เก้าสองสิบแปด แล้วก็แปดสองสิบหก เก้าสองเป็นสิบแปด แปดสองเป็นสิบหกอ่ะได้สองตัวแล้ว ต่อไปพัน คือเลขหนึ่งนะคะ พันเลขหนึ่ง แล้วก็ร้อยบนเลขสี่ ร้อยบน พันเลขหนึ่ง ร้อยบนสี่คูณสอง เป็นแปดนะคะ สี่คูณสองเป็นแปด แล้วก็สิบบน สิบบน เลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่ง หนึ่งคูณสองก็ได้สอง แล้วก็ร้อยครั้งที่สอง เลขสอง ร้อยครั้งที่สองเลขสองเลยนะคะ นี่ เลขสอง ร้อยครั้งที่สองเลขสองนะคะ แล้วก็เอาสองบวกกับเจ็ด หกกับแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกกับแปดเป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับเจ็ดก็เป็นสิบสี่ ตัวแรกได้เลขสี่ ต่อมา เอ่อ หลักหมื่นนะคะ เลขแปด หลักหมื่นคือเลขแปด แล้วก็พันคูณสอง หลักหมื่นเลขแปด พันคือเลขหนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง แล้วก็หน่วยครั้งที่สอง บวกแปดคงที่ หน่วยครั้งที่สองเราก็เอาเลขสองเลยนะคะ แล้วก็เราก็บวกกับแปดคงที่ หน่วยครั้งที่สองได้สอง แล้วก็บวกกับแปด เอาแปดกับสองบวกกันเป็นสิบ สิบ บวกกันกับสองเป็นสิบสอง สองบวกแปดก็เป็นทั้งหมดก็เต็มไปเลยนะคะ สิบ สิบเลยนะคะ ก็ได้ศูนย์ รวมกันเป็นยี่สิบนะคะท่านผู้ชมก็ได้เลขศูนย์เอาแต่หลักหน่วยมาอ่ะ ต่อมาเป็นสูตรที่สาม เราจะเอาแสนบวกกับพันบวกกับสิบบนคูณสอง แสนก็เลขเก้า พันก็เลขหนึ่ง แล้วก็สิบบนเลขหนึ่งคูณกับสอง สองหนึ่งเป็นสองนะคะ แสนเก้าพันหนึ่ง สิบบนคือเลขหนึ่งคูณกับสองได้สอง แล้วก็ร้อยครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ ร้อยครั้งที่สองเลขสองนะ เลขสองแล้วก็บวกกับหนึ่งนะคะ คงที่หนึ่งกับเก้าเป็นสิบนะคะ อันนี้สิบเป็นสิบสี่ก็เป็นสิบห้าอ่า ได้สิบห้าก็ออกมาตรงสี่ศูนย์ห้าเลยนะคะ สี่ศูนย์ห้าเป็น งวดที่สองนะ เป็นตรงอีกนะ สองงวดนะคะ อ่า สี่ศูนย์ห้า ต่อมานะคะ งวดที่สามนะ งวดที่สาม มาดูตัวสูตรก่อนนะคะ ตรงสี่ศูนย์ห้า แสนคูณสองก็หมื่นคูณสอง แสนเลขหกคูณด้วยสอง หกสองเป็นสิบสอง หมื่นก็สอง สองเป็นสี่ ตัวแรกนะคะก็จะได้เป็น หกคูณกับสอง หก สองเป็นสิบสอง แล้วสองคูณสองก็เป็นสี่ ต่อไปก็พันบวกร้อยบนคูณสอง พันเลขศูนย์ร้อยบนเลขสี่คูณสอง สี่สองก็เป็นแปดนะคะ อ่าพันเลขศูนย์ร้อยบนเลขสี่คูณสองเป็นแปดนะสิบบนคูณสอง สิบบนก็ศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์นะคะ ต่อไปก็ร้อยครั้งที่สอง ร้อยครั้งที่สองก็คือเลขแปดอ่า ตรงนี้ก่อนนะคะเอาที่สิบบน สิบบนเลขศูนย์คูณกับสองก็ได้ศูนย์ศูนย์คูณกับอะไรก็ได้ศูนย์นะคะแล้วก็ร้อยครั้งที่สองเลขแปดเมื่อสักครู่นี้ ก็บวกกันสองกับสี่ หก หกกับแปดก็เป็นสิบสี่ สี่กับแปดก็เป็นสิบสอง สองบวกเจ็ดก็เป็นเก้าค่ะตัวแรกเราได้เลขเก้า ตัวที่เมื่อที่สองนี่เอสูตรที่สองนี่นะคะเราก็มาดูตรง หมื่นบวกพันคูณสอง หมื่นก็คือเลขสอง บวกพันเลขศูนย์นะคะคูณกับสองก็ได้ศูนย์ หมื่นเลขสอง พันเลขศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ ต่อไปก็หน่วยครั้งที่สองบวกกับแปดคงที่หน่วยครั้งที่สองก็เลขสี่อ่าสี่บวกกับแปด อ่าสี่บวกกับแปดคงที่ อ่าแล้วก็บวกกันสองสี่แปดก็เป็นสิบสี่ได้เลขสี่ตัวที่สอง ต่อมาสูตรที่สามนี่นะคะ สูตรที่สามเราก็จะใช้แสนบวกพัน แล้วก็สิบบนคูณสอง แสนหกพันศูนย์สิบบนเลขศูนย์คูณสองก็ได้ศูนย์ก็หกศูนย์ศูนย์นะคะนะหก ก็คือแสนพันคือศูนย์สิบบนก็ศูนย์คูณกับสองก็ได้ศูนย์ต่อมาก็ร้อยครั้งที่สองกับหนึ่งคงที่ ร้อยครั้งที่สองก็เลขแปดนะคะอ่า ใจใจเย็นๆนะคะมันเป็นระยะสั้นๆนะคะระยะหวังผลนะคะมาก็มาก็ดีนะคะท่านผู้ชมเพราะมันเป็นชุดเดียวนะคะ เราก็ ต้อง ไปกลับไว้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นตัวเดียวก็อาจจะเป็นหกกลับเลยแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเราลองมาบวกกันใน สูตรที่สามนี่นะคะหกศูนย์ศูนย์แปดก็เป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ก็เป็นห้า เราจะได้เก้าสี่ห้า ออกมาที่ห้าเก้าสี่นะคะท่านผู้ชม ไม่ยอมตรงๆนะคะท่านผู้ชมกลับมาเป็นตัวโต๊ดให้อีกนะคะ ลองบวกดูมันไม่ตรงนะคะท่านผู้ชมมันเป็นโต๊ด เออเป็นโต๊ดนะอาจารย์เขียนตรงนี้ให้แล้วนะคะโต๊ดนี่ค่ะ อ่าตรงมาสองงวดแล้วนะคะแล้วก็โต๊ดมาหนึ่งงวดนะแล้วลองมาลุ้นดูงวดนี้นะคะท่านผู้ชมนะ มันจะไปตรงกับสูตรที่เราไขว้ได้ในชุดแรกๆเลยนะที่อาจารย์สอนไปนะแล้วอาจารย์ก็บอกว่ามีร้อยสิบหน่วย เลขตัวเดียวนะคะก็ได้แบบนี้เหมือนกันจะมาครบทั้งสามตัวเลยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะ อาจจะหลุดลงไปฮะหรืออาจจะหลุดไปตัวหนึ่ง หรืออาจจะเข้าหรืออาจจะหลุดแบบนี้นะคะลองลองมาดูก่อนนะคะท่านผู้ชมดูสูตรแรกก่อน แสนคูณสองก็หมื่นคูณสอง แสนก็คือเลขสี่ สี่สองแปดหมื่นก็เลขสามนะคะ แล้วก็สามสอง ก็สามสองหกนะคะสี่สองแปดสามสองหก พันก็เลขหกนะคะพันเลขหกแล้วก็เอาร้อยบนคือเลขห้าคูณกับสองห้าสองก็เป็นสิบนะคะนะเลขศูนย์ตรงนี้นะห้าสองสิบเป็นศูนย์แล้วก็สิบบนเลขเก้าอ่า เก้าเราก็เอาคูณกับสองนะคะเก้าสองก็เป็นสิบแปดนะคะ เก้าสองเป็นสิบแปดแล้วก็ร้อยครั้งที่สองเอาตัวนี้นะคะเลขสอง แล้วเราก็บวกกับเจ็ดคงที่ตามนี้เลยนะคะ เริ่มต้นนะคะเราจะเอาที่เลขแสนหลักแสนนะคะเลขสี่ สี่คูณก็สองเป็นแปด หมื่นเลขสามคูณกับสองก็เป็นหก พันก็คือเลขหก ร้อยบนเลขห้า ร้อยบนเลขห้า ห้าคูณสองก็สิบนะคะ แล้วก็สิบบนเลขเก้า เก้าสองก็เป็นสิบแปดนะแล้วก็ร้อยครั้งที่สองเลขสองเลยนะฮะ แล้วก็ไปก็บวกกับเจ็ดคงที่นะเอาบวกกันก่อนนะคะแปดหกหก อันนี้เป็นหก หกก็เป็นสิบสอง สองก็แปดก็เป็นสิบหมดไปแล้วนะคะ หมดแล้วเหลือเอาแปดกับสองก็เป็นสิบแล้วก็เอา สิบก็หมดไปแล้วก็เหลือเลขเจ็ดยกมาเลยค่ะตัวแรกได้เป็นเลขเจ็ด ตัวที่สองนะคะ หมื่น แล้วก็พันคูณสองดูก่อนนะคะหมื่น เลขสาม พันเลขหกคูณกับสอง หกสองก็เป็นสิบสอง หน่วยครั้งที่สอง หน่วยครั้งที่สองก็คือเลขหกตัวนี้อ่าหน่วยครั้งที่สอง ต่อไปก็บวกกับแปดคงที่เลยนะคะ หมื่นเลขสาม บวกพันเลขหกหกคูณกับสองหกสองเป็นสิบสอง หน่วยครั้งที่สองเลขหกแล้วก็แปดคงที่ สามสองเป็นห้าห้ากับหกก็เป็นสิบเอ็ดเอาหนึ่งกับแปดเป็นเก้าอ่าได้เลขเก้าต่อมา สูตรที่สามนี่แสนพันสิบบนคูณสอง แสนเลขสี่พันเลขหก สิบบนเลขเก้าคูณกับสองก็เป็นสิบแปดแต่ตรงนี้ได้เลขแปดนะคะเก้าสองเป็นสิบแปดแล้วก็ร้อยครั้งที่สองเลขสองนะคะตัวนี้ร้อยครั้งที่สองเลขสองแล้วก็บวกกับหนึ่งคงที่เลยนะ ตัวแรกเราจะใช้เลขแสนก่อน หลักแสนก่อนนะคะ เลขสี่ หลักแสนเลขสี่ หลักพันเลขหก สิบบนเลขเก้าหาสิบบนเลขเก้า เอาคูณกับสองก็เป็นเก้าสองสิบแปด ร้อยครั้งที่สองเลขสอง แล้วก็บวกกับหนึ่งคงที่ สี่หกเป็นสิบเป็นสิบแปด แปดกับสองก็เป็นสิบนะก็เหลือเลขหนึ่งตัวเดียวยกมาเลยนะคะ ก็ได้จะเป็น เจ็ด เก้า แล้วก็หนึ่งนะคะ จะมาทั้งสามตัวนี้เลยไหมนะคะ มันก็มีโอกาสมาได้นะคะ เลข เลขเจ็ด เลขเก้า เลขหนึ่งนะคะ เราก็จะรอผลนะคะท่านผู้ชม ของงวด งวดที่จะถึงนี้เลยนะคะ วันที่สิบหกสิงหานี่นะคะ รอผลอยู่ว่าจะออกเป็นเลขอะไรนะคะสำหรับงวดนี้ เราก็หมายตาไว้หลายตัวเลขแล้วแต่ใครชอบนะคะ อาจารย์เชื่อว่าเป็นหมื่นคนนะคะ คนเป็นหลักหมื่นคนที่ชมอยู่นี้หรือเป็นแสนคนนะคะ ก็คงจะชอบไม่เหมือนกันนะ ใครชอบแบบนี้เราจะหรือว่าจะอาจจะชอบตัวใดตัวหนึ่งในนี้เพียงตัวเดียว หรือจะชอบทั้งสามตัวเลย หรือบางท่านอาจจะไม่ชอบเลยก็เป็นไปได้นะคะอ่าสำหรับคนที่ชอบนะคะอ่าทั้งหมดสามตัวนี้ก็คือเลขเจ็ด นะคะ เลขเก้าแล้วก็เลขหนึ่งนี่นะคะ แล้วก็ลองมาทำเป็นหกกลับดูนะคะท่านผู้ชม หกกลับนะคะ เราก็จะได้เป็น เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะอ่า หลักร้อยก็คือเลขเจ็ดเลขเก้าเลขหนึ่งเลยนะคะถ้าเจ็ดเก้าหนึ่งกลับกันก็คือเจ็ดหนึ่งเก้า สองตัวนี้นะคะ ต่อมาเราก็เอาเก้าขึ้นบ้างนะคะเก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดหนึ่งอ่าเอาเลขเก้าเป็นหลักร้อยบ้างนะคะ ต่อมาเอาหลักเลขหนึ่งเป็นหลักร้อยบ้างนะก็เป็นหนึ่งเก้าเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเก้าจะเป็นทั้งหมดหก หกกลับนะคะท่านผู้ชมตรงนี้ หกกลับ ใครจะชอบตัวไหนนะคะ เพราะว่ามันมาตรงก็มีนะคะ มาโต๊ดก็มีอย่างนี้นะคะ เราก็เลย ไม่มั่นใจว่าจะมาตัวไหน ถ้าเราจะใช้แต้มสองตัวนะคะ บวกกันแล้วให้มันได้แต้มสองตัวท้ายเมื่อได้ทำกลับแล้วนะคะ ครบหกแล้วจะมีแต้มหกเจ็ดแปดสมมติว่าถ้าแต้มมันเข้านะ กรณีถ้าแต้มเข้านะคะ เจ็ดเก้ากับหนึ่งอันนี้ค่ะเก้ากับหนึ่งบวกกันเป็นสิบอ่าชุดนี้ก็จะไม่ได้ไปนะคะอ่าชุดนี้ไม่ได้ชุดนี้ก็ต้องไม่ได้ด้วยนะคะเพราะหนึ่งเก้าเป็นสิบนี่ แต่ถ้าเป็นเอาเก้าไว้หลักร้อยฮะเก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ดก็เป็นแต้มแปดใช่ไหมหนึ่งกับเจ็ดแล้วก็เก้าเจ็ดหนึ่งนี่นะคะสองตัวนี้แต้มแปดนะได้อยู่นะคะสองสองตัวที่ได้นะคะ เก้า เก้าที่เป็นหลักร้อยก็มีนะคะท่านผู้ชม เก้าที่เป็นหลักร้อยเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะคะ มีหลักร้อยเหมือนกันนะเก้าที่เป็นหลักร้อย ถ้าเป็นชุดมาตรฐานที่เราทำได้จะเป็นเลขสามใช่ไหมคะเออแล้วก็เป็นบางสูตรที่อาจารย์เคยบอกไว้ได้เป็นเลขหนึ่งก็มีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ค่อยเทียบให้ดูนะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะคะเก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าเจ็ดหนึ่งนี่ใช้ได้นะคะสำหรับชุดนี้ ถ้าเป็นหนึ่ง หนึ่งนะคะหนึ่งที่เป็นหลักร้อยนะคะหนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดเก้า เก้าเก้ากับเจ็ดบวกกันก็เป็นสิบหก เจ็ดกับเก้าก็คือสิบหกเหมือนกันนะคะแต้มเดียวกันแต่มันสลับหลักสิบหน่วยเฉยๆนะคะ คู่นี้ก็เป็นแต้มหกนะแต้มก็มีนะคะแต้มหกกับแต้มแปดนะแต่แต้มศูนย์นี่ไม่มีนะก็จะมีอยู่สวยอยู่สองชุดนี่นะคะเออสี่ชุดนะคะถ้าเกิด ตรงนี้มันคือ สลับ อันนี้หลักร้อยนะคะยืนเก้ากับยืนหนึ่งแล้วตรงนี้ก็คือเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าคือสลับหลักกันเพื่อจะให้มันเป็นถ้ามันมาจะได้เป็นตัวตรงนะคะ จะมีทั้งหมดสี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมใครเลือกใครชอบก็ลองจัดจัดดูนะคะสำหรับ เอ่อชุดนี้ก็จะไปตรงกับชุดที่อาจารย์จัดไว้ให้ชุดแรกๆเลยนะคะที่เป็นเก้าหนึ่งเจ็ดต่อมานะคะก็จะมีเปลี่ยนเป็นเลขสามมีมีเลขสามบ้างนะคะเป็นสามหนึ่งเจ็ดเพราะว่าถ้าเป็นสูตรมาตรฐานนั้นมันจะได้เป็นที่เลขสามนะคะ นะเราก็ไม่ทราบว่าสูตรไหนมันจะเข้าแล้วสูตรไหนมันจะหลุดใช่ไหมคะเราก็ลองลองดูสำหรับสำหรับชุดนี้มันก็จะได้แค่ชุดเนี่ยชุดเดียวนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูเทียบหลักร้อยดูนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์หาก่อนนะ หลักร้อย หลักร้อยนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะท่านผู้ชมมีหลักร้อยนะคะ ถ้าเป็นหลักร้อยสูตรนี้นะคะเป็นแค่แบบใช้สองชุดนะสองสูตรแบบสั้นๆง่ายๆแล้วก็เป็นระยะสั้นๆนะ หลักร้อยสองสูตรนี้นะคะจะใช้ร้อยครั้งที่สองบวกสองคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกห้าหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกสิบครั้งที่สามหน่วยครั้งที่สามมีค่าเท่ากับ x บวกสามนี่ถ้าเอามาชนกัน มาตั้งแต่งวดที่ออกแปดศูนย์เจ็ดนี่นะคะเป็นระยะสั้นๆนะก็จะได้เป็นเลขแปดนะคะ งวดที่สองได้เป็นเลขสี่นะคะออกสี่หนึ่งเจ็ดนี่นะเลขแปดก็แปดศูนย์เจ็ด เอ่องวดที่สามนี่ก็สี่ศูนย์ห้านะคะชนกันที่เลขสี่นะคะงวดที่สี่ก็ชนกันที่เลขห้านะคะเอาตัวชนนะ ออกห้าเก้าสี่นะสำหรับงวดนี้มันชนที่เลขเก้านะคะท่านผู้ชมนะเนี่ยมันยังชนอยู่นะคะเลขเก้าจะเป็นที่หลักร้อยนะคะ อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะคะ มีบางสูตรนะคะหลักร้อยได้สามสี่ห้านี่สูตรเดียวกันนะคะมาทั้งหมดสามตัวเนี่ยน่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะคะอ่ามันก็จะมาชนเลขเก้าตัวนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ก็มีโอกาสมาได้นะคะแล้วเลขสามตัวนี้ก็เป็นชุดของหลักร้อยชุดเอ่อชุดมาตรฐานนะคะก็ชนที่เลขสามสี่ห้าเนี่ยที่อาจารย์เอาไปเทียบให้นะคะสามสี่เก้านี่นะคะอ่าอันนี้เก้าชนนี่อันนี้ชนนี่นะคะแล้วหลักร้อยที่เป็นเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เลขหนึ่งนี่ตรงนี้นะคะเลขหนึ่งมีตัวเดียวเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งและนี่อีกสามตัวนี้หนึ่งสี่หกกับสามสี่เก้าอันนี้ก็จะชนกันที่เลขสี่นะเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะคะว่าใครจะชอบหลักร้อยที่เป็นเลขอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูหลักร้อยที่เป็นเลขหนึ่งสักหน่อยนะคะ หลักร้อยที่เป็นเลขหนึ่งนะคะก็จะใช้สองสูตรนะคะ สูตรที่สองอยู่นี่นะคะแล้วก็สูตรที่หนึ่งอยู่ที่นี่นะคะแล้วแล้วลองมาชนดูนะคะท่านผู้ชม ทำแล้วมันชนกันนะคะมันก็เข้ามาทุกงวดนะคะงวดนี้นะคะหนึ่งกับหกกับหนึ่งสองสามนี่มันจะชนที่หนึ่งนะคะ อ่ามันก็โอกาสเลขหนึ่งอาจารย์ก็ชอบอยู่นะคะเพราะว่ามันจะมีสูตรย้อนงวดที่เราเรียนกันไปนะคะ ได้หกกับหนึ่งแล้วก็หนึ่งกับสองนะคะอันนี้ย้อนงวดได้หกกับหนึ่งอันนี้ระยะยาวทั้งคู่เลยนะมันจะชนที่เลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมมองเห็นไหมอาจารย์ใช้ดินสอเขียนให้นะคะที่เลข ก็เราก็เรียนกันมาแล้วนะคะเนี่ยที่อาจารย์บอกมันชนที่เลขหนึ่งนะ ก็ชอบเลขหนึ่งอยู่ แล้วเลขหนึ่งของเราก็ไปชน เออในหลักสิบของสูตรมาตรฐานด้วยนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแต่ละเลขนี้มันมาได้ หลากหลายเลยล่ะมาหนึ่งนี่สิบก็มาได้นะคะ อันนี้จะเป็นสูตรเด่นนะ สูตรเด่นแบบไม่ปักหลักนะ นี่ที่สิบเราก็มีนะคะแล้วที่ร้อยนี่ก็มีนะคะร้อยก็มีอีก แล้วตกลงมันจะอยู่ที่สิบหรืออยู่ที่ร้อยนะเอาขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะคะว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ เนี่ยหนึ่งหกหนึ่งสองสามที่ชนที่หนึ่งอันนี้หกกับหนึ่งอันนี้หนึ่งกับสองคนละสูตรกันนะคะท่านผู้ชมอันนี้มันไม่ปักหลักนะคะมันมาไปทั่วนะคะร้อยบ้างสิบบ้างหน่วยบ้างแต่อันนี้มันคงที่ที่เป็นหลักร้อยหมดเลยนะคะ เลขมันมาเหมือนกันเฉยๆนะอันนี้มันใช้ย้อนงวดนะคะคิดยากนะอันนี้มันคิดธรรมดาใช้งวดปัจจุบันนี้คิดนะคะนะ อ่า แล้วแต่ใครจะชอบนะ แล้วคราวนี้มันจะมีอีกนะคะเป็นบางสูตรนะคะท่านผู้ชมจะมีหลักสิบหลักหน่วยนะคะที่ ก็ไม่มีในเลขเหล่านี้ด้วยนะคะไม่มีใน มีหลักสิบแบบเลขสี่อย่างเงี้ยหลักหน่วยในเลขเจ็ดเลขแปดอะไรแบบนี้ค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะลงให้ชมนะคะอาจจะเป็นคลิปต่อไปเลยและให้ท่านผู้ชม พิจารณาแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็เลือกเอาที่ชอบเองเลยนะคะท่านผู้ชมนะอาจารย์ทำมาให้ดูเฉยๆนะคะเพราะว่าการการการ เสี่ยงโชคนะคะเรา เราซื้อลอตเตอรี่นี่นะคะมันเป็นการเสี่ยงโชคนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูให้มันหลากหลายสูตรนะคะว่าเราจะเสี่ยงเป็นเลขอะไรนะคะ อาจารย์เสียงไม่มีแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ